ยังคงอยู่ในช่วงพูดคุยสายสดนะคะ รวมไปถึงตอบคำถามทาง SMS นะคะ กับเตยอรัชมนและอาจารย์ธนวันค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ เบรกนี้นะคะ เต็มอิ่มจุใจไปเลยค่ะ กับการตอบ SMS ทั้งเบรกนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มตอบคำถามกันที่ SMS เลยค่ะ มากันที่ SMS แรกค่ะ ถามขึ้นมาค่ะว่า ตัวบ้านยกพื้นสูงทั้งบ้านเลยค่ะอาจารย์ พื้นนอกบ้านต่ำกว่าหมดจะดีไหมคะ
คือไอ้ยกตัวสูงทางบ้านเนี่ยอยากให้ขยายความตรงว่าคำว่ายกสูงทางบ้านนี่ยกแบบไหน
ค่ะ
คือถ้าคุณเปิดประตูไปแล้วเนี่ยอาจจะข้างนอกคุณต่ำแล้วข้างในคุณเปิดประตูตั้งแต่ก้าวข้ามมาแล้วสูงสูงคือสูงทีเดียวเลยอย่างนั้นยังพอให้ได้คือสูงไปทีเดียวคือตั้งแต่ก้าวผ่านประตูเข้ามาแล้วสูง
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
คือก้าวผ่านธรณีแล้วสูงระดับเดียวกันหมดเลยอย่างนั้นให้ได้แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วตรงนี้สูงแล้วเข้าไปแล้วก็สูงขึ้นอีกแล้วไปแล้วสูงขึ้นอีกอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อย่างเช่นถ้าเข้ามาแล้วห้องรับแขกสูง7เซนสูงกว่าจากพื้นถนน7 เซนแล้วพอห้องกินข้าวสูงขึ้นอีก8เซน
ใช่ ใช่
ห้องน้ำสูงขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยผิดแน่นอนสูงขึ้นเรื่อย
ผิดแน่นอน แต่บางอย่างก็มีวิธีการหลีกเลี่ยงแต่ว่าเราต้องเห็นตัวบ้านบางคนนะคิดว่าเอ้ยบ้านยกสูงแล้วอาจจะต้องทุบบางทีถ้าบ้านอยู่ห้องนั้นอยู่ข้างอาจจะไม่ต้องทุบก็ได้เพราะมันไม่ได้บังทางไหลของกระแสชีได้
ๆค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นอย่างกรณีเขาบอกว่าให้บอกวิธีการแก้ไขมาด้วยถ้าเกิดเป็นกรณีที่ร้ายที่สุดนี่คือแบบที่เตยบอกนี่คือสูงขึ้นเรื่อยๆวิธีแก้คือยังไงคะอาจารย์
ทุบอย่างเดียวครับ
ทุบสถานเดียว
ใช่ครับถ้าสูงยังไงระดับพื้นสูงยังไงต้องทุบอย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะถามเข้ามาค่ะว่าบนหัวนอนมีขื่อค่ะแต่ว่าเล็กมากจะมีผลต่อสุขภาพไหมคะ
คือเล็กมากถ้าถามว่ามันทับหัวก็มีผลต่อให้เล็กแค่ไหนก็มีผล
ค่ะ
ยังไงก็หลีกเลี่ยงให้ไม่ให้ตรงหัวจะดีกว่าครับ
ค่ะแค่ขยับนิดเดียวถ้าเล็กจริงขยับนิดเดียวก็พ้นแล้วจริงไหมคะ
ถูกต้องครับถ้าเล็กจริงๆยังน่าจะขยับได้นะถ้าผมบอกนะน่าจะขยับได้
ใช่ไหมคะ ค่ะนิดเดียวค่ะลองขยับดูค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะถามเข้ามาค่ะว่าให้อาจารย์ช่วยแนะนำเรื่องการวางตำแหน่งหน้าต่างหน่อยค่ะควรจะวางยังไงและถี่แค่ไหนดีคะ
คือหน้าต่างอ่ะยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ถือเป็นผลบวกนะครับเป็นผลบวกนะหน้าต่างเพราะว่ามันไม่มีผลเสียเลยถือว่าเป็นการถ่ายเทของอากาศอย่างเดียวแต่ว่าการวางตำแหน่งของหน้าต่างเนี่ยคือผมจะบอกให้ว่าคุณอิงก่อนว่าบ้านคุณหันทางทิศไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
ลมคุณมาทางไหนถ้าลมคุณมาทางไหนคุณเปิดหน้าต่างทางนั้น อย่างเช่นบ้านหลังหนึ่งยกตัวอย่างบ้านหันหน้าทางทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
ลมมาหน้าบ้านคุณถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่หน้าต่างข้างๆคุณอ่ะคุณทำเป็นบานเลื่อน
ค่ะ
มีประโยชน์ไหม
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มี
ไม่มีประโยชน์เลยแต่ถ้าคุณเปลี่ยนหน้าต่างเป็นบานผลักออกมา
ค่ะ
เหมือนกับคุณอ้าแขนรอรับเนี่ยลมมันวิ่งผ่านมาปะทะหน้าต่างมันก็จะผลักเข้าบ้านทันที
น่ะให้ผลักออกหรือผลักเข้าคะอาจารย์ให้หน้าต่าง
ผลักออกรับลมหน้าบ้านเลยคือเป็นบานผลักไงเป็นบานผลัก
อ๋อหน้าต่างให้ผลักออก อ๋อ
ไม่ใช่เป็นบานเลื่อนเพราะเป็นบานเลื่อนมันก็คือเลื่อนไปแล้วก็ลมมันไม่มามันไม่มีตัวรองรับลมเอาง่ายๆว่าเราเปิดพัดลมอยู่ถูกไหมครับหน้าบ้านเรามีลมอยู่เนี่ยลมเรามาหน้าบ้านเลยถ้าเราเหมือนกับเราเอาอะไรออกไปขวางไว้ปุ๊บเนี่ยลมมันก็จะไหล
ค่ะ
เข้ามาทั้งหมดเลยเข้าบ้านเราแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดหน้าต่าง2บานเหมือนอย่างนี้นะถ้าคุณเปิดบานนี้เมื่อไหร่บานนี้บังลมทันทีมันไม่เข้าบานนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคุณเอาเป็นบานผลักรับลมหน้าบ้านอย่างเงี้ยนี่ก็คือการรับลมมาเข้ามาในบ้านได้เลย
อืม
และเปลี่ยนเหมือนกันถ้าบ้านหันทางทิศเหนือลมมาหลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เปลี่ยนผักเป็นบานผลักรับลมทางหลังบ้านลมจากหลังบ้านวิ่งเข้ามาปะทะหน้าต่างบานนี้มันก็ไหลเข้าบ้านอีกเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
นี่คือการดูตำแหน่งของหน้าต่างครับ
ค่ะขนาดไม่ได้มีผลเลยขนาด
ขนาดไม่จำเป็นครับ
อ๋อค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะประตูเข้าบ้านบานใหญ่ค่ะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะใช้แต่ประตูเล็กเพราะว่ารู้สึกสะดวกกว่าอันนี้เป็นอะไรไหมคะ
ผิดทันที
ผิด ผิดยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับปัจจุบันนี้ บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
ประตูใหญ่อยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ที่ให้คุณเข้ากัน
ค่ะ
คุณไม่เข้ากันหรอกคุณจอดรถเสร็จคุณเข้าประตูโรงรถเลย
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วประตูโรงรถบานนั้นน่ะ ส่งผลเสียอะไรให้คุณ
ค่ะ
ตอนนี้ประตูมันหันทิศเดียวกันหน้าบ้าน
ค่ะ
ประตูหน้าบ้านมี2บานประตูเล็กมี1บานถูกไหมครับ
ค่ะ
2กับ1นะที่เกิดขึ้นแล้วถ้าคุณเข้าประตูบานเล็กนั่นคือการขัดทรัพย์โดยตรงแล้ว1ละอันดับแรกคือการขัดทรัพย์แล้ว
ค่ะ
ทันทีทรัพย์ของคุณจะได้เข้าทางประตูใหญ่2บานกลับกลายเป็นเข้าบานเล็กบานเดียว
ค่ะ
แล้วพอถามว่าเข้าบานเล็กบานเดียวแล้วส่วนมากนะที่ผมเจอเข้ามาประตูเล็กปุ๊บจะเจอห้องน้ำเลย
ค่ะ
เท่ากับกระแสทรัพย์ตรงนี้หายไปแล้วส่วนหนึ่งเพราะที่ผมบอกว่ายิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งลึกเท่าไหร่เก็บกระแสชีได้มากเท่าไหร่นั่นคือผลบวกที่คุณจะได้กลับมาแต่ตอนนี้คุณเข้ามาเท่ากับคุณตัดตอนหายไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณเข้าประตูเล็กเท่ากับคุณเข้ามาคุณเจอห้องน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่คือผิดแล้วแต่ถ้าคุณลองคิดดูคุณเข้าหน้าประตูหน้าบ้าน2บานคุณเข้ามากว่าคุณจะเดินเข้ามาถึงห้องน้ำใช้ระยะทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือการเก็บของกระแสชีที่ได้มากที่สุดนี่คือผิดยังไงก็ผิดแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะให้แนะนำค่ะในเรื่องของน้ำพุแล้วก็ขนาดค่ะแล้วก็จะแก้เรื่องฮวงจุ้ยได้อย่างไรบ้างค่ะ
คือน้ำพุเนี่ยถามว่าช่วยอะไรได้ ช่วยในการเสริมทางการทำธุรกิจแค่นั้น
เสริมธุรกิจได้ด้วยอืม
เสริมในการทำธุรกิจให้
ค่ะ
ออกไปทำหรือไปพบปะผู้คนคุยกับผู้คนแล้วประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ไม่มีอุปสรรคติดขัดแต่ต้องดูว่าอยู่ฝั่งไหนถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็เสริมผู้ชายอยู่ฝั่งขวาก็เสริมผู้หญิงให้ผู้หญิงไปพูดแล้วประสบความสำเร็จแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือนะ
ค่ะ
ถามว่ามันช่วยแก้ฮวงจุ้ยบางทีก็อาจจะน้ำตัวนั้นอาจจะตัดทางวิญญาณได้ตรงที่ทางสามแพร่ง
ค่ะ
ที่กระแสไฟของรถพุ่งเข้ามาอันนั้นก็ช่วยได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราต้องดูขนาดว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากก็เป็นอ่างบัวทั่วไปที่เขาขายกันอ่ะอ่างบัวขนาดสัก40
ค่ะ
เซนหรืออะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
ค่ะ
นั่นก็ใช้ได้ครับ
แล้วก็ใช้วางตรงเสาไฟ
ใช่ถูกต้องครับ
ได้ อืมค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะ <coughs> อยากสร้างสระว่ายน้ำค่ะให้แนะนำด้วยค่ะว่าควรอยู่ตำแหน่งไหนของบ้านถึงจะดีค่ะ
สระว่ายน้ำจะอยู่หน้าอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่ได้หมด
อยู่ได้หมด
ยกเว้นอย่างเดียวไม่ให้อยู่ทางบ้าน
ไม่ให้อยู่หลังบ้าน
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าให้แนะนำดีที่สุดอยู่ฝั่งซ้ายหันหน้าออกหน้าบ้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ
มังกรตัวนี้เสริมผู้ชายทันที
ค่ะ
ผู้ชายจะมีอำนาจในการตัดสินใจในการทำธุรกิจทุกอย่างเลย
ค่ะ
เพราะว่าในตามตำราเราจะบอกแล้วมังกรต้องเป็นผู้นำคือผู้ชายต้องเป็นผู้นำก่อนผู้หญิงเป็นคนตามแต่ถ้าให้ผู้หญิงนำผู้ชายไม่ตามทันทีครับ
อันนี้ได้ยินมาหลายหลายทีแล้วอะค่ะอาจารย์ว่าทำไมถึงห้ามมีบ่อน้ำหรือสระน้ำอยู่หลังบ้านน่ะค่ะ
คือถ้ามีบ่อน้ำอยู่หลังบ้านเนี่ยบ้านของเราทั้งหลังเนี่ยจะถูกกลืนลงไปในน้ำตรงนั้นเลยทันที
อ๋อ
ทำธุรกิจมาก็จะไหลเทไหลลงหลังบ้านหมดเลย
ค่ะเหมือน
เหมือนกับว่า
สุภาษิตว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยป่ะอาจารย์
เราเห็นภูเขาลูกหนึ่งเนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่บนฝั่ง
ค่ะ
เราเห็นภูเขาลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้นเลยกลางทะเลเลย
ค่ะ
ถามว่าภูเขาลูกนั้นยังมีอยู่ไหม
ค่ะ
ในตามตำราถือว่าไม่มีแล้ว
ค่ะ
พอน้ำตรงนี้กลืนเขาไปหมดทั้งลูกเลย
อ๋อ
ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังกลืนเขาหมดแล้ว เราไม่เห็นแล้วถามว่าตรงนั้นฮวงจุ้ยดีไหมไม่ดีเลย
ค่ะ ไม่ดี
ทำอะไรก็ไม่ได้เหมือนคนติดเกาะอยู่ตรงกลางทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว ค่ะใช่ใช่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะสร้างสระน้ำหรือว่าบ่อขุดบ่อนะคะอย่าไปขุดข้างหลังเลยค่ะทำมีตั้งหลาย3ทิศน่ะทำได้หมดเลยยกเว้นทิศหลังบ้าน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะ ประตูตัวบ้านเป็นกระจกแบบดึงซ้ายขวาประกบกันค่ะควรวางโซฟาฝั่งซ้ายดีไหมคะ
ประตูซ้ายขวาประกบกัน คือโซฟาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคลื่อนไหวคุณจะวางซ้ายหรือวางขวานั้นไม่มีผลแต่สิ่งที่มันผิดก็คือประตูคุณเป็นบานเลื่อนอะซ้ายขวาประกบกัน
ประตูตัวบ้าน ค่ะ ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนไปได้เป็นบานผลักเข้าจะดีกว่า
ให้เปลี่ยนเป็นบานผลักเข้าดีกว่านะคะ
ส่วนไอ้โซฟาซ้ายขวาเนี่ยมันสิ่งเคลื่อนไหวคุณจะวางซ้ายก็ได้วางขวาก็ได้มันเป็นสิ่งที่
แล้วแต่
ใช่
ไม่มีผลนะคะ
ถูกต้องครับ
มากันที่ SMS ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าอยู่ห้องเช่าค่ะอาจารย์ประตูเข้าห้องและหลังห้องตรงกันเลยค่ะแต่ว่ามีเตียงขวางอยู่แฟนนอนฝั่งประตูหลังห้องส่วนตัวเองนอนฝั่งประตูหน้าห้องดีไหมคะ
ไม่ดีครับ ไม่ดีเลยเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังนอนขวางประตูอยู่
ค่ะ
คุณขวางตรงไหนคุณจะเกิดเรื่องสุขภาพถึงขั้นผ่าตัดตรงจุดนั้นเลยนะ
ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่เห็นชัดที่สุดคือสุขภาพ
ใช่ ใช่ ใช่และตอนนี้ทั้งสองคนบอกเลยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย สุขภาพคุณไม่ดีทั้งคู่เลยเพราะคุณนอนขวางประตูทั้งคู่แต่ต้องดูด้วยระยะเวลาด้วยนะว่าคุณนอนมากี่ปีแล้วปัจจัยหลักก็คือคุณนอนมากี่ปีแล้วและคุณนอนที่นี่ทุกวันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณเกิดปีขาลหรือปีมะโรงหรือเปล่า
อืมถ้าคนปีขาลปีมะโรงยกเว้นเหรอคะ
ไม่ได้ยกเว้นเกิดเหมือนกันแต่อาจจะเกิดช้าหน่อย
ค่ะ อ๋อ
อาจจะเกิดช้าหน่อย
ช้าของอาจารย์นี่คือระยะเวลาเท่าไหร่คะอาจารย์
เราไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้มันอยู่ที่ธาตุไฟของคนว่าเขาตกเมื่อไหร่
ค่ะ
ถ้าธาตุไฟเขาตกแล้วจังหวะประจวบเหมาะที่เขาไปนอนตรงนั้นวันนั้นไปนอนที่นั่นพอดี
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นเรื่องขึ้นได้แต่เราไม่สามารถกำหนดเวลาได้แหมไม่ใช่การคำนวณที่ว่าจะต้องเกิดวันนี้วันนี้ได้ที่ไหน
ค่ะ อืมค่ะ
มาคำนวณไม่ได้หรอกตรงนั้นแต่ถามว่าจะเกิดไหมเกิด
ค่ะ
เหมือนกับที่ผมเคยอธิบายว่าทิศใต้ ทำไมถึงประสบความสำเร็จมากกว่าทิศเหนือเพราะว่าทิศใต้อยู่กับติดกับทะเลเลยลมทะเลมาทิศใต้รับก่อนแต่ถามว่าทิศเหนือรับได้ไหมทิศใต้อาจจะรับเดือน3เพราะว่าหันมาปุ๊บเจอลมเลยเจอทะเลเลยได้รับเดือน3แต่ลมตัวเนี้ยที่ทิศใต้ได้เดือน3ทิศเหนือได้เมื่อไหร่ทิศเหนืออาจจะได้เดือน 8เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาในการเดินทางกว่าจะถึงเขา
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นทางที่ดีสำหรับคำตอบของ SMS นี้นะคะไม่ต้องรอลุ้นหรอกค่ะว่าจะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่หรือว่าจะผ่าตัดเมื่อไหร่ย้ายเตียง
ใช่ครับ ย้ายเตียงครับแต่ถ้าเนื้อที่จำกัดย้ายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คุณกั้นม่านเลยปิดม่านทั้งสองบานแก้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
กั้นม่านทั้งสองบานเลย
ค่ะมากันที่ SMS ต่อไปค่ะอีกสักหนึ่ง SMS นะคะหน้าบ้านอยู่ตรงทางสามแพร่งค่ะแต่ว่าประตูเข้าอยู่ข้างบ้านมีผลไหมคะ
มีครับ ก็อย่างที่ผมบอกไงหน้าบ้านคุณหันทางไหนแล้วนะแต่คุณไปเปิดประตูข้างอ่ะมันก็ไม่มีผลยังไงหน้าบ้านคุณปะทะเต็มๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ต้องแก้หน้าบ้านครับอยู่ว่าชนซ้ายชนขวาแค่นั้นเอง
วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเตยอาจารย์และทีมงานทุกคนนะคะหวังว่าศาสตร์จากธรรมชาติจะช่วยให้คุณทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ